เดี๋ยวจะฝึกไข่ดาวให้ดูแล้วจะรู้ว่าทำไมไข่ดาวถึงแพง นะคะนกหงส์หยกตัวเนี้ยหยกเปิดไฟ ค่อนข้างสูงตอนแรกหยกจะเก็บเองแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะขายละ นะคะ ไข่ดาวไข่ดาวลง ไข่ดาวขึ้น โน ขึ้น ขึ้นขึ้นก่อนทางนี้ขึ้น มา ไข่ดาวลงโนลง ขึ้น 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 ขึ้นก่อนแล้วมา ครั้งแรกนะ มา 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 รอ รอก่อนรอก่อน อ่ะรอรอนะ ไปรอที่เดิม โนมาไข่ดาวมา ไข่ดาวมา ไข่ดาว ไข่ดาวมาเร็วไข่ดาว ไข่ดาวมา เก่งมากลูกเก่งมาก อ่ะขึ้น มา มา โนทำไงก่อน เก่งมาก มา มา ทำไงก่อนทำไงก่อนไปทำยังไงก่อนทำยังไงก่อนโน ทำยังไงก่อน เก่งมาก ความง่ายของไข่ดาว